โรงเรียนนาจลวย อำเภอนาจลวย จังหวัดอุบลราชธานี สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาอุบลราชธานีอำนาจเจริญ จัดเป็นโรงเรียนมัธยมศึกษาขนาดใหญ่ มีนักเรียน หนึ่งพันห้าร้อย คน บุคลากรทางการศึกษา แปดสิบสาม คน ปัจจุบันมีการจัดการเรียนการสอนดนตรีไทยอย่างต่อเนื่อง ตั้งแต่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกด้วยความตั้งใจของนายกิติณรงค์มาสง ผู้อำนวยการโรงเรียนนาจลวย นายธีรวัฒน์วงศาบุตร นายพงศักดิ์พรหมภักดี นายชัชวาลสารวัน รองผู้อำนวยการโรงเรียนนาจลวย นายชัยรัตน์จบศรี หัวหน้ากลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะ นายชวนินทร์ศรีโยหะ ครูผู้สอนทางด้านดนตรีไทย และนายพานุพงษ์เลื่อมใส วิทยากรดนตรีพื้นบ้านอีสาน เพื่อให้ผู้เรียนมีความรู้ความสามารถพื้นฐานทางด้านดนตรีไทย ดนตรีพื้นบ้านอีสาน และมุ่งเน้นให้ผู้เรียนสามารถเล่นเครื่องดนตรีได้อย่างน้อยคนละหนึ่งชิ้น อีกทั้งยังจัดกิจกรรมชุมนุมดนตรีไทย ชุมนุมดนตรีพื้นบ้านอีสาน เป็นทางเลือกให้ผู้เรียนสามารถเลือกเล่นเครื่องดนตรีได้ตามความเหมาะสมและความสนใจของผู้เรียน โดยมีคุณครูประจำชุมนุมคอยฝึกสอน และจัดตั้งวงดนตรีไทย วงดนตรีพื้นบ้านอีสาน บรรเลงในงานต่างๆของโรงเรียนและชุมชน ตลอดจนได้มีการส่งนักเรียนเข้าร่วมการประกวดแข่งขันในรายการต่างๆ โดยมีผลงานดีเด่นทางด้านดนตรีไทยดังนี้ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในการแข่งขันงานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับชาติ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ครั้งที่ เจ็ดสิบ โรงเรียนนาจลวย ได้รับรางวัล หนึ่ง รางวัลเหรียญทอง เดี่ยวขิมเจ็ดหย่อง ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย สอง รางวัลเหรียญทอง เดี่ยวซอด้วง ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย สาม รางวัลเหรียญทอง วงเครื่องสายผสมขิม ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในการประกวดดนตรีไทยภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ครั้งที่ ยี่สิบเอ็ด ถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ณ มหาวิทยาลัยขอนแก่น โรงเรียนนาจลวย ได้รับรางวัล หนึ่ง โล่รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง วงเครื่องสายเครื่องเดี่ยว ระดับมัธยมศึกษา สอง รางวัลขลุ่ยเพียงอดีเด่น ระดับมัธยมศึกษา สาม รางวัลชิงดีเด่น ระดับมัธยมศึกษา ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในการประกวดดนตรีไทย ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ครั้งที่ ยี่สิบ ถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ณ มหาวิทยาลัยขอนแก่น ได้รับรางวัล หนึ่ง รองชนะเลิศอันดับหนึ่ง เดี่ยวซอด้วง ระดับมัธยมศึกษา สอง รางวัลชมเชย วงเครื่องสายเครื่องเดี่ยว ระดับมัธยมศึกษา ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง หนึ่ง รางวัลเหรียญทอง เดี่ยวซออู้ ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย การแข่งขันงานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับชาติ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ครั้งที่ หกสิบเก้า สอง เข้าร่วมการประกวดดนตรีไทยสอนทอง เดี่ยวซออู้ ชิงถ้วยพระราชทาน พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดี ศรีสินธร มหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว สาม เข้าร่วมการประกวดดนตรีไทย เดี่ยวซออู้ การประกวดดนตรีไทยภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ครั้งที่ สิบแปด ถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ณ มหาวิทยาลัยขอนแก่น ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด รางวัลเหรียญทอง เดี่ยวซออู้ ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย การแข่งขันงานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับชาติ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ครั้งที่ หกสิบแปด จะเห็นได้ว่า โรงเรียนนาจะหลวยของเราให้ความสำคัญในการอนุรักษ์และสืบทอดศิลปวัฒนธรรมไทย อันเป็นมรดกที่สำคัญของชาติ คณะผู้บริหาร คณะครู และบุคลากรทางการศึกษาโรงเรียนนาจะหลวย ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับ